5 เหตุผลทำไมต้องเลือกหินมงคล Gezzburi Lucky Stone ไปฟังกัน ข้อแรกหินมงคล Gezzburi Lucky Stone เลือกหินมงคลที่เป็นหินธรรมชาติแท้จริงๆ ไป 2. เราคัดเฉพาะหินที่มีพลังเท่านั้น 3. ก่อนส่งหินให้ลูกค้า เราจะทำการเคลียร์พลังหินและเพิ่มพลังหินให้กับงานทุกชิ้นก่อนส่งถึงมือคุณลูกค้าค่ะ 4. นอกจากหินมงคล Gezzburi Lucky Stone จะใส่เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้ว เรายังมุ่งเน้นในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ที่ทำให้คุณลูกค้าสามารถหยิบมาใส่ได้เป็น everyday look 5. เรื่องนี้คุณลูกค้าของ Gezzburi Lucky Stone รู้ดีกันอยู่แล้ว เราตามใจลูกค้าเก่งมาก เราจะออกแบบ งานแต่ละชิ้นเนี่ยให้กับคุณลูกค้าจนกว่าคุณลูกค้าจะถูกใจและพอใจ เพราะอะไรก็กลับไปที่ข้อเสียค่ะ เพราะว่าเราอยากจะออกแบบให้ลูกค้ารู้สึกว่าอยากจะหยิบหินเส้นนั้นๆ ชิ้นนั้นๆ มาใส่ได้ในทุกๆวัน เพื่อที่จะได้เสริมพลังเพิ่มพลังซึ่งกันและกันระหว่างเจ้าของกับหิน นอกจากเหตุผลทั้ง 5 ข้อที่บอกไปแล้ว แล้วคุณยังสงสัยอีกว่า แล้วทำไมต้องเลือกเป็นหินมงคล Gezzburi Lucky Stone ล่ะ อันเนี้ยคุณต้องลองด้วยตัวเองแล้วล่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมต้องเป็นหินมงคล Gezzburi Lucky Stone